สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะจ้า มื้อนี้เฮากะมาออกกองว่าซั่น <laughs> มื้อนี้เฮามาออกกองกับดาราเนาะจ้ามื้อนี้
มาเป็นผู้จัดการ
มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ดาราน้อยนะคะนาริตะจ้า เมืองค่ะดาราน้อยของป้า น้องนอนหลับค่ะ เพิ่นอันเพิ่นออกกอง
เพิ่นเมื่อย
เพิ่นเมื่อยเพิ่นฮ้องไห้ เพิ่นฮ้องไห้ไก่ขัน ฮ้องไห้ไก่ขันแล้วก็นอนค่ะเนี่ย
แสดงแบบสมบทบาท
แสดงแสดงแบบสมบทบาทด้วยค่ะ คนสวยของป่านะ อ๋อคนสวยของป่านอนโกนสูดๆค่ะ นอนโกนสูดๆเลย นางเอกน้อยของป้าตู้ตาตู้ตา วันนี้เขาก็มาพร้อมเลยเนาะค่ะ วันนี้เรามาพร้อมนี่ค่ะ เรามาพร้อมโชเฟอร์ใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอ้วนครับรถเป็นแล้วบ่จ้า
บ่นั่งซื่อๆ
คือเป็นนางคือแท้จ้า
อันมันบ่มีหม้องนั่งจ้า อัน อัน อันทางนี้ก็ลูกนั่งนะ ทางนั้นก็คาเสื้อผ้าคาของ แล้วก็นาริตะเพิ่นนอนเพิ่นเงิกบ่ออกบ่มีหม้องนั่งบาดก็เลยได้มาทำท่านั่งอยู่หม้องคนขับ เอ้ว่ามานั่งนี่ก็ได้ดอกว่าซั้น
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นนั่งอันนี้
ไสมือปืน
มือปืน
แผนกถือกระเป๋า
แผนกหอบเสื้อผ้าค้นเสื้อผ้า
คอตุ่มคอ้ตุ่มน้องนาริตะ
น้องโต คอสตูมเลยค่ะนี่คอสตูมเบิ่งเบิ่งเสื้อลวด
เออ
ใส่เสื้อทีมพุ่นเด้
เออ
ตอนนี้เฮาก็มาอั่นเฮาก็มาทานหยังก็ถ้าแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะกับทีมงานเพิ่น เพิ่นเพิ่นไป
เพิ่นไปถ่ายต่ออยู่ในนี่บ่เพิ่นพากินข้าวเที่ยง
เพิ่นไปถ่ายต่อหรือกินข้าวบ่ฮึ
เพิ่นพากินข้าวเที่ยง
อันเพราะว่าในตานอนหลับเนาะค่ะพวกป้าแจ๋วก็เลยมานั่งถ่ายอยู่อั่นนี่ในรถ มานั่งถ่ายในรถค่ะ เดี๋ยวจะก็พาน้องกลับแล้วค่ะ เพราะว่า นาริตาเพิ่นเบิดซีนถ่ายแล้วเนาะค่ะ เบิดคิวถ่ายแล้วค่ะจะพาน้องกลับ จะพาน้องกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อเนาะค่ะ ว่าน้องจะตื่นยามใดตอนใดค่ะ เบิ่งทรงสิตื่นง่ายบ่ค่ะพุ่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเราเราจะพากันไปไสต่อหรือจะกลับบ้านเลยหรือหรือหรือจะไปไสมื้อนี้จ้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะค่ะ หลังจากที่คนสวยหลับตั้งนานนะคะ หลังจากที่เพิ่นหลับต้องโดนเพิ่นตื่นแล้วค่ะ เบิ่งเบิ่งหน้าตาคนตื่นใหม่ สวัสดีค่ะหรือยังลูก จ้ะ เอาปีนขึ้นปีนขึ้น ปีนขึ้นได้ปะ น้องปลาเอาขึ้น เอ้ยนอนกินนมสบายเฉิมเลยค่ะเรา นอนกินนมสบายเลยค่ะ อันตอนนี้ อยู่กับลิตาสองคนค่ะ เจอ้วนเพิ่นไปเขาสากคนเด้ เจอ้วนเพิ่นไปแสดง เอ็ม วี อยู่ เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเขาฉากเป็นตัวประกอบเนาะจ้ะ ตอนนี้คุณหนูก็อยู่กับคุณป้านะคะนะคะนะคะ กินนมเลยค่ะ นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนาริตะกินนมเลยค่ะ นางเอก เอ็ม วี หน่อย นางเอก เอ็ม วี น้อยน้อย อืม กินนมเซย นาริตะ ป้าแจ๋วนึกว่าเบิด เบิดฉากเขาแล้วบ่แม่นค่ะ เหลืออีกอยู่ฉากหนึ่งค่ะ หนูก็นอนรอเข้าฉากอีกหนึ่งฉากนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะค่ะว่านาริตะกินนมแล้วเพิ่นสิไปไสต่อ กินนมแล้วก็รอพี่โต้พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สไปเข้าไปเข้าฉากค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะค่ะว่า ป้าอ้วนกับเด็กๆไปเข้าฉากมันสิเป็นแนวใดเนาะจ้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ พานาริตะมาเข้าฉากแล้วจ้ะน้องเพิ่งตื่นเปลี่ยนชุดใหม่ละจ้า ระหว่างรอเข้าฉากจ้า <laughs>
โตหยุดเลย
โอ้ทีมสีเหลืองตัวนี้
อย่าวิ่งหนีหนูนะ
จ้าเอ๊ระหว่างรอเข้าฉากจ้า
ตัวหยุดตัวหยุด ตัวหยุด
หยุดโตหยุดหยุดหยุด
เห็นมือสิไหมตัวหยุด
เข้าฉากเสร็จแล้วค่ะนางเอกเจ้าน้ำตาของเราไปมาดูสิ
โอ้ย
มาดูสินางเอกเจ้าน้ำตาของเราอ่า
โอ้ โอ้อยากไปพุ่นอยากไปเล่นได้บ้านมามา
ไปไปไปเลยไปเลยไปไอ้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 
ไปเลย
เอินไอเอินไอ
เอาลงลง เอาใส่โต๊ะ โอ้ย ไอตัวเลย ไอตัวเลย ไปเยอะใส่โต๊ะเยอะใส่โต๊ะ พัด พัด มามา ไอ้ยัน มาไงเห็นบ้าง ไอ้ยัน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 
เอ้
เอ้า
ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยตั้งหัวตั้งกับตา
ตายแล้วกูรอเบื่อเบิดมือ นางเอกไง นางเอกไงใจเกินร้อย มึงก็ ชีวิตเจ้า
เอ้ย
ทำไมไม่ไปล่ะ เอ้า
พูดพูดพูดมันไปพูดเห็นว่านั่น เบิ้ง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 เนี่ยใส่นาริตะมันจะได้
เฮ้ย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 
เอาเงินขึ้นขึ้น
โอ้
เอ้
ย
ย โอ้ยทั้งหัว
โอ้ <laughs> สิให้หรือสิหัวล่ะลูก
ตัวนางเอกเลย
คนสวยแม่
ทั้งหัวจังหาย ฮอปพิว เฮ้ย ไปเจอเลยนะมาเอามามาเลย
ทั้งหัวทั้งไหคนสวยเอ้ย
โอ้ โอ้ ฮับเอ้า
ตายแล้วนะเอ๊ะแบดเบิร์ดก้อนหนู ลมเด้อ
เอาลมละ
ข้อรถเลยนะลมเด้อ
เอา
ยังละโต
ไปยัง จะหนีไปไหนโต
เอาบังกล้องบ่
จู เดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือตุ้งตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง อ่ะ
<laughs>
ตึง
เจ็ดก็จะปวดเอวไร
ตึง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 
โจ้โจ้นะ
โจ
ไปนะ กับแก่กับแก่
ใส่กับแก่ไอ้ว่า
ได้แก่อุ้ยจับแก่ไปมึงจับแก่มีบ่
แก่แก่อยู่ในหูนี่มีบ่
หูใหม่นะมีบ่ เฮ้ยเฮ้ย ฮับ ไว้ เฮ้ย
มีแก่บ่
มีบ่ จับแก่จับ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 แก่จับแก่จับจับแก่แก่ แก่แก่แก่ดึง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  เดินนางเดือแค่แล้ว เดินนางเดือเดินนางเดือตุ้งตุ้ง
ล่ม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 
เตะลมแล้วนั่น
นี่นี่มันผู้สูงล่มเนี่ยนั่นย่างไปทางพุ่นอ้อมไปพุ่น
โอ้
โอ
โอ้เว้ย
้ ยเมืองน่ะเอค่ะหยอกล้านเศร้าหาบหาบ
มาพี่น้องเอ้ยอ่อยเอาเบิดมือเบิดคำ ฉากเบ่เบิ่งบ่ได้นะคะเพลงนี้ลงทุนอีหลี
<laughs>
เออ
นาริตากับเฮ็ดให้เบิดมือเพิ่นก็ให้ได้ดีดีนางเอกเนาะ
บ้านมันหูจักเนาะ
อีหลี
บ้านหูจักผู้เสียหาย
นางแสดงได้ดีค่ะแต่ว่าแสดงเราก็ลอกกันเอาเมื่อยบัด
ให้งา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 ขึ้น ให้งากล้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 าขึ้น
ผ้าแลนเหรียญจังเจ้า อุ้ยเจ้าบทบาทค่ะ
โอ้ย
ให้แล้วก็อ้อยเอากันดิ
เฮากลับไปปั่นวิวอะบ้านเลย
เออปันวิวแล้ว
ไปปั่นวิว
นั่นเด้ผู้ปันวิวเสียไล่ๆนั่น
เออ
เบิดมือได้บัด
เบิดมือถ้าเห็นเจ้าของนั่นดีหลาย
กันเพลงพ่อกับแม่เพิ่นฟังเบิดมือ
เออ
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย